Good morning ค่ะ student คะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ Social Subject นะคะ ในเรื่อง บทที่2นะคะการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่104นะคะ ต่อไปนะคะหน้า105นะคะ การวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ เป็นวิธีการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองนะคะ เพื่อเป็นการจัดการว่ารายรับที่ตนเองมีนั้นจะมีเก็บออมเท่าไหร่ และจะนำไปใช้จ่ายในด้านใดบ้างนะคะเพื่อ ให้เรานะคะรู้จักวางแผนว่าให้ มีรายรับเพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะคะ เขาบอกว่านักเรียนนะคะควรจะมีเงินเก็บออม และมีรายจ่ายน้อยกว่ารายรับ นักเรียนมีรายได้หรือยังคะ นักเรียนมีรายได้แล้วนะรายได้ของนักเรียนก็มาจากเงินที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ปกครองนะคะให้มาโรงเรียนอันนั้นคือรายได้ของนักเรียนนะคะ ต่อไปเราไปดูกันในหน้าที่106นะคะ จะเป็นนะคะ ข้อมูลรายรับรายจ่ายของเด็กชายอาชินะคะในวันที่5ถึง8ตุลาคมพ.ศ. 2563 อันนี้ให้นักเรียน อ่านเองนะคะว่าตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่8ตุลาคมนะคะเด็กชายอาชิมีรายรับรายจ่ายอะไรบ้างนะคะจากข้อมูลนะคะเราจะเห็นว่าเขามีรายรับรายจ่ายเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรนำข้อมูลนะคะที่เด็กชายอาชีเขียนไว้ในหน้าที่106นะคะ มาทำเป็น บัญชี รายรับรายจ่ายนะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายนะคะจะเป็นตารางนะคะ ในหน้าที่107อันนี้เรียกว่าบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะจะมีช่องวันเดือนปีช่องรายการช่องรายรับช่องรายจ่ายและช่องคงเหลือนะคะ รายรับก็คือเงินที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ให้หรือว่า เราไปหารับจ้างอะไรมาได้นะคะ จะเป็นช่องรายรับนะคะส่วนรายจ่ายก็คือช่องที่เราจ่ายเงินซื้ออาหารซื้อขนมนะคะซื้ออุปกรณ์การเรียนต่างๆก็จะเป็นช่องรายจ่ายนะคะส่วนช่องรายสุดท้ายก็คือช่องคงเหลือก็คือเงินที่เราเหลือหลังจาก เราได้รับเงินหรือว่าเราจ่ายค่าซื้อสิ่งของต่างๆนะคะ อันนี้ก็ให้นักเรียนไปดูนะคะไปศึกษาดูนะคะว่าเขามีรายการอะไรรายรับเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่นะคะรายจ่ายเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่มันจะมีช่องแบ่งเป็นทั้งหมด5ช่องนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ช่องแรกนะคะ วันเดือนปีเนาะวันที่ 5 ตุลาคม 2563 นะคะ รายการแม่ให้เงินจะอยู่ในช่องรายรับนะคะ เพราะว่าแม่ให้เงินเราได้รับเงิน 50 บาทนะคะ ช่องรายจ่ายก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็จะคงเหลือ 50 บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อไปช่องที่ 2 นะคะ จ่ายค่าอาหารนะคะ จ่ายค่าอาหารนะคะ ก็คือเราเสียเงินก็จะเป็นช่องรายจ่าย 20 บาทนะคะ เราก็จะเอาช่องคงเหลือ 50 ลบ 20 นะคะ 50 ลบ 20 ก็จะเหลือคงเหลือ 30 บาท ต่อไป จ่ายค่าขนม 20 บาท ก็จะอยู่ในช่องรายจ่าย เพราะว่าเราจ่ายเงินเสียเงินนะคะ ก็เอาช่องคงเหลือลบช่องรายจ่าย 30 ลบ 20 คงเหลือ 10 บาทนะคะ ต่อไปจ่ายค่าน้ำอัดลมนะคะ ช่องรายจ่ายค่ะ 10 บาทนะคะ 10 ลบ 10 ก็เหลือ 0 นะคะ แสดงว่าในวันที่ 5 ตุลาคมนะคะ เด็กชายอาชิเหลือเงิน 0 บาท เขาจะขีดแดดไว้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 108 นะคะ จากบัญชีรายรับรายจ่ายของเด็กชายอาชิที่เราได้ดูเมื่อตะกี้นี้นะคะ เราจะเห็นว่านะคะ เด็กชายอาชิมีรายจ่ายเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กชายอาชิควรวางแผนลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ เพื่อที่จะได้มีเงินเหลือเพื่อ เอาเงินเก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ เรามาดูกันซิว่า มี รายจ่ายอะไรบ้างที่ไม่จำเป็นนะคะ ยกตัวอย่างนะที่ไม่จำเป็นก็มีค่าขนม ค่าลูกชิ้น ค่าน้ำอัดลม ค่าเล่นเกม ค่าลูกอมนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ มีมูลค่ารวมกันมากถึง 90 บาท ซึ่งเด็กชายที่อาจจะบางวันอาจต้องไม่ต้องกินขนม ไม่กินลูกชิ้นนะคะ ไม่กินน้ำอัดลม ไม่เล่นเกม แล้วก็ไม่ซื้อลูกอมกินนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเราสามารถ ตัดลดทอนออกได้เนาะเพื่อที่จะได้มีเงินเหลือเก็บออมนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 109 นะคะ เป็นการวางแผนการหารายได้ที่สุจริตนะคะ ในวัยของนักเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะหารายได้ได้นะคะ ที่เป็นอาชีพสุจริตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะให้เราเป็นค่าขนมนะคะ ในการช่วยทำงานขายของ หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักขายนะคะ ก็จะได้เงินจากการขายผักทำให้ครอบครัวนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้น ต่อไปนะคะ นักเรียนสามารถรับจ้างทำงานได้นะคะ อาจจะเป็นงานที่เล็กๆน้อยๆเหมาะสมกับวัยและความสามารถนะคะ ของนักเรียน เช่น รับจ้างล้างจานนะคะ รับจ้างถูบ้านนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าเราทำเราก็จะมีรายได้นะคะ มาช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ จะเป็นการวางแผนนำเงินที่เหลือมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะคะ เงินที่เหลือจากการใช้จ่ายนะคะ เราสามารถเอาไปฝากธนาคารได้นะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้เก็บออมไว้ใช้ในยามที่จำเป็นนะคะ ต่อไปเราสามารถเอาเงินที่เหลือนะคะ ไปซื้อของที่จำเป็นหรือว่าของที่เราอยากได้ของที่เราชอบ เช่นอาหารที่เราชอบนะคะ ของเล่นที่เราชอบอุปกรณ์การเรียนที่เราต้องการอยากได้นะคะ หรือว่าเสื้อผ้าตัวใหม่นะคะ ต่อไปเราสามารถเอาเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายนะคะ ไปช่วยเหลือการกุศลนะคะ เช่น ไปบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงพยาบาลนะคะ บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ หรือว่าเอาเงินไปช่วยเหลือคนที่ยากจนยากไร้ต่างๆนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 110 นะคะ เชื่อต่ายจะพูดถึงเรื่องภาษีนะคะ ภาษีก็คือสิ่งที่รัฐบาลบังคับเก็บจากราษฎรนะคะ ก็คือเป็นเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกเก็บจากประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ ซึ่งเราทุกคนเนี่ยจะต้องเสียภาษีนะคะ แต่เราเสียภาษีโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ความสำคัญของการจัดเก็บภาษีนะคะ รัฐบาลจะเอาเงินภาษีที่จัดเก็บนะคะ ไปหา บริการให้แก่ประชาชนนะคะ เช่น ด้านการศึกษาก็จะมีเรียนฟรี 12 ปีนะคะ ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเทอมนะคะ ต่อไปด้านสาธารณสุขนะคะ ก็มีการสร้างโรงพยาบาลแล้วก็มีการรักษาฟรีนะคะ ที่เรียกว่า โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะ ต่อไปด้านสังคมสงเคราะห์นะคะ เช่น นำเงินภาษีที่ได้นะคะ ไปช่วยเหลือคนชราคนพิการเด็กกำพร้านะคะ ต่อไปนะคะนำเงินภาษี ไปสร้างหรือว่าจัดซื้อนะคะ ด้านสาธารณูปโภค เช่น นำเงินภาษีไปสร้างถนน สะพาน เสาไฟฟ้านะคะหลอดไฟต่างๆ โทรศัพท์นะคะ เครือข่ายโทรศัพท์ น้ำประปา รถไฟนะคะ รถโดยสารประจำทาง อันนี้คือเงินภาษีที่เราเสียไปแล้วรัฐบาลนะคะ เอาไปสร้างไปจัดหาบริการต่างๆ ให้กับประชาชนนะคะ ต่อไปในหน้าที่ 111 นะคะ เราจะพูดในเรื่องของประเภทของภาษีนะคะ ภาษีแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. ภาษีทางตรงนะคะ ก็คือ ภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากรายได้ของผู้เสียภาษีนะคะ ภาษีทางตรงแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ 1. ภาษีที่เก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ เช่นเงินเดือนหรือว่ามีค่าจ้าง เราจะเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็คือคนที่มีเงินเดือนแล้วก็รายได้ ถึงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะคะ เราก็ต้องไปเสียภาษีประเภทนี้ ต่อไป 2 ภาษีที่เรียกเก็บจากธุรกิจที่ประกอบการและมีกำไร เช่น บริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ เรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคล ก็คือคนที่มีบริษัทมีห้างร้านนะคะ จะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ต่อไปเราไปดูภาษีประเภทที่2ก็คือภาษีทางอ้อมนะคะ ก็คือภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ผลิตหรือผู้ขายสินค้านะคะ ซึ่งผู้ผลิตหรือผู้ขายสามารถผลักภาระภาษีไปให้ผู้ซื้อนะคะ โดยการบวกภาษีเข้าไปในราคาสินค้าทำให้ราคาสินค้า มีราคาเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะเรียกภาษีนี้ว่า ภาษีทางอ้อมนะคะ ภาษีทางอ้อม ก็จะมีภาษีศุลกากรนะคะ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่นเวลาที่เราไปซื้อนะคะ สินค้าจากร้านค้าเนี่ย เราก็ต้องเสียภาษีนะคะนักเรียน เราจะเรียกภาษีที่เราไปซื้อสินค้าตามร้านค้าต่างๆว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ต่อไปในหน้าที่112ก็เป็นภาพเนาะที่ว่าเขารัฐบาลเนี่ยเขานำเงินภาษีของเราไปสร้างอะไรบ้างนะคะ สร้างสะพานถนน สวนสาธารณะนะคะ โรงเรียนนะคะ ต่อไปเราไปดูกันในหน้าที่113นะคะ หน่วยงานที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีนะคะ ก็คือกรมสรรพากรนะคะ กรมสรรพสามิต แล้วก็กรมศุลกากรนะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนที่มีรายได้ทุกคนนะคะ ตามเกณฑ์ก็ต้องมีหน้าที่ต้องเสียรัฐบาลเสียภาษีให้กับรัฐบาลนะคะ เพื่อที่รัฐบาลจะได้นำเงินภาษีนั้นไปใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะคะ สำหรับในวันนี้เชื่อต่ายก็มีงานให้เรียนเขียนสรุปนะคะ เรื่องภาษีแล้วก็เรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองนะคะ ลงในสมุดนะคะ อย่าลืมทำกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ